จะยกเรื่องธรรมะที่พึงภาวนาอันได้แก่อริยมรรคมีองค์8ในคำพระบาลีว่าตังโคปนิดังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจพึงภาวนาคำว่าภาวนาเนี่ยแปลว่าทำให้มีให้เป็นจริงๆแล้วคำว่าภาวนาเนี่ยตามภาษาแล้วก็เป็นกลางๆทั่วๆไปคือเจริญอะไรก็แล้วแต่ว่าผู้นั้นทำอะไรมาเจริญแต่ถ้าพูดถึงหลักการอริยสัจสี่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ก็ต้องยกอริยมรรคซึ่งมีองค์8ธรรมานี้เป็นธรรมที่พึงภาวนาเป็นปฏิปทาคือเป็นข้อปฏิบัติอันแท้จริงเนี่ยอริยมรรคมีองค์8เนี่ยก็เป็นส่วนขยายของศีลสมาธิปัญญาเพราะอริยมรรคมีองค์8ที่ขึ้นต้นว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนี้คือองค์ปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะคือองค์ศีลสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยคือองค์สมาธิอริยมรรคที่มีองค์8ก็อยู่ในกลุ่มธรรมของอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคมรรคนั้นเนี่ยเป็นธรรมที่ต้องภาวนาคือเป็นธรรมที่ต้องทำให้เกิดให้มีขึ้นมาเพื่อที่จะใช้กำจัดสมุทัยคือตัณหาอันได้แก่กิเลสทั้งหลายคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยก็เป็นธรรมที่ต้องภาวนานั่นเองแต่ว่าศีลสมาธิปัญญาในภาคที่ขยายออกมาก็ได้แก่อริยมรรคมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นและที่บอกว่าสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะนั้นเป็นองค์ปัญญาและองค์ปัญญานี้ก็ต้องเป็นธรรมที่เราต้องทำให้เกิดมีขึ้นมาก่อนคือธรรมดาเนี่ยผู้ที่ไม่เข้าใจสัจธรรมย่อมยังมีความเห็นผิดการที่จะทำให้มีความเห็นถูกขึ้นมานั้นก็ต้องสร้างปัญญาให้เกิดการทำปัญญาให้เกิดเนี่ยก็ต้องมีการที่จะได้สดับรับฟังการพินิจพิจารณาอย่างแยบคายและการภาวนาปัญญาจึงเกิดขึ้นปัญญาจะบริบูรณ์ได้ก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าเกิดขึ้นได้จากการภาวนาหลังจากที่ได้พินิจพิจารณาอย่างแยบคายแล้วจนรู้ผิดชอบชั่วดีตามแนวพระธรรมคำสั่งสอนเมื่อแยกแยะได้จึงนำธรรมะในส่วนที่ต้องภาวนาอันได้แก่ส่วนกุศลยกขึ้นสู่การภาวนาดังนั้นการภาวนาก็คือการภาวนาในกุศลธรรมนั่นเองแหละพระเจ้าทรงจัดองค์8ประการเป็นธรรมที่ต้องภาวนาจะได้นำไปตรวจตราว่าเราทำได้ครบบริบูรณ์ดีไปประมาณเท่าไหร่แล้วเมื่อเราสร้างความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียนให้รู้ให้เข้าใจในพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้าเมื่อรู้เมื่อเข้าใจแล้วในเรื่องศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญานี้จึงเป็นธรรมที่ต้องภาวนาคือเป็นธรรมที่ต้องปฏิบัติในขณะที่ภาวนาอยู่นั้นเรียกว่ากำลังปฏิบัติปฏิบัติในขั้นภาวนาส่วนการปฏิบัติในเบื้องต้นนั้นก็เริ่มต้นที่การศึกษาพิจารณาอย่างแยบคายและรวมไปถึงการภาวนาอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติได้ครบถ้วนเพราะได้รู้ได้เข้าใจตามความเป็นจริงแล้วจึงนำไปปฏิบัติอบรมจิตปัญญานั้นอบรมจิตอันที่จริงปัญญาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องทำเรื่องที่ทำให้เกิดปัญญามาเสียก่อนปัญญาจะเกิดขึ้นได้เนี่ยผู้นั้นจิตต้อง มีสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิเนี่ยเกิดขึ้นได้เนี่ยจากการภาวนาสัมมาสมาธิจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามีศีลศีลอบรมสมาธินั่นเองการที่จะมีศีลได้ก็เพราะว่าได้ศึกษาเล่าเรียนในธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้ามาจึงรู้ว่าจะทำอย่างไรให้ตนเป็นผู้มีศีลเมื่อทำในสิ่งที่จะทำให้ศีลเกิดขึ้นนั่นก็ได้แก่การตั้งสติประกอบด้วยสัมปชัญญะตั้งจิตสำรวมระมัดระวังมีความงดเว้นจากความคิดบาปที่จะล่วงละเมิดทางกายและวาจากายและวาจาก็จะหมดจดเพราะไม่ละเมิดการได้สำรวมจิตนั้นเมื่อการสำรวมอยู่ได้ดีศีลก็อยู่ดีเมื่อศีลอยู่ดีนั่นหมายความว่าจิตยังมีความสำรวมระมัดระวังดีความสำรวมระมัดระวังดีนั้นเป็นภาวะกุศลดังนั้นเมื่อมีกุศลเกิดขึ้นภาวะที่เป็นกุศลนั่นเองที่จะทำให้จิตสงบอกุศลนั้นทำให้จิตฟุ้งซ่านกุศลนั้นทำให้จิตสงบเมื่อจิตสงบได้ทำให้การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นเป็นไปด้วยความละเอียดสุขุมรู้ซึ้งถึงความเป็นจริงได้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วศีลสมาธิก็อบรมปัญญาและปัญญานั่นแหละที่รู้ตามความเป็นจริงรู้ตามความเป็นจริงนั้นก็คือความเป็นจริงอันได้แก่ความจริงของอริยสัจความเป็นจริงของอริยสัจเนี่ยที่จริงแล้วก็คือความจริงทุกข์เนี่ยเป็นความจริงสมุทัยเนี่ยเป็นความจริงนิโรธเนี่ยเป็นความจริงอริยมรรคเนี่ยก็เป็นความจริงความจริงอย่างนี้เป็นความจริงแท้จึงเรียกว่าอริยสัจความจริง4ประการนี้แบ่งเป็น2คู่คือคู่ทุกข์กับสมุทัยนิโรธกับอริยมรรคดังนั้นอริยมรรคนั่นเองจึงเป็นธรรมที่ไปละสมุทัยคือตัณหาซึ่งจะเป็นตัวทำให้เกิดความทุกข์เมื่อเราเจริญอริยมรรคมีองค์8ก็เท่ากับว่าสมุทัยนั้นได้ถูกละอยู่เมื่อสมุทัยลดไปได้เท่าไหร่ความทุกข์ก็ลดไปตามนั้นดังนั้นอริยมรรคที่มีองค์8นี้จึงเป็นธรรมที่ต้องภาวนาไว้สม่ำเสมอด้วยการตั้งสติเอาไว้การที่ตั้งอริยมรรคซึ่งมีองค์8ไว้อย่างสม่ำเสมอนั่นหมายความว่าจิตถูกอริยมรรคนี้อบรมจิตเมื่อถูกอริยมรรคนี้อบรมเนี่ยก็จะทำให้จิตนั้นมีความเป็นไปคือสังขารที่เป็นไปในอริยมรรคที่มีองค์8นี้นั่นเองดังนั้นอริยมรรคที่มีองค์8นี้จึงเป็นตัวสังขารที่ยอดเยี่ยมเพราะเกิดขึ้นปรุงแต่งขึ้นเพื่อที่จะทำลายกิเลสนั่นเองเมื่อทำลายกิเลสได้ในครั้งแรกเพราะว่าอริยมรรคซึ่งมีองค์8นี้เกิดขึ้นพร้อมกันเป็นสมังคีทำลายกิเลสคือสังโยชน์เบื้องต่ำ3ประการก่อนนี่ก็เท่ากับว่าบุคคลนั้นได้เป็นพระอริยบุคคลในชั้นต้นซึ่งเรียกว่าผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นหมายความว่าท่านบรรลุเป็นพระโสดาบันดังนั้นแล้วอริยมรรคมีองค์8นี่เองจึงเป็นธรรมที่ท่านทั้งหลายที่เป็นนักประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมพึงนำไปภาวนาคือทำให้เกิดมีขึ้นนั่นเอง